สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องผลเจริญการเกษตรช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับพบกับผมนะครับหมอเล็กหมออนามัยหัวใจเกษตรนะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่บรรคอกวัวนะครับ บรรยากาศตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งได้นะครับช่วง ค่ำๆนะครับเราก็ต้องมาสำรวจดูนะครับวัวของเรา ซึ่งตอนนี้นะครับช่วงเย็นนะครับผมก็จะให้อาหารข้นนะครับ ในวัวที่ตั้งท้องนะครับในวัวที่ตั้งท้อง หลังจากนั้นก็จะให้กินฟางนะครับกินฟาง ผมจะมาพูดถึงในส่วนของวันนี้ก็คือในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ลมหนาวนะครับพัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับมันลมลมแรงนะครับลมแรงมากนะครับ เพราะว่าเมื่อวันสองวันนี้อากาศก็ยังไม่ได้หนาวมากนะครับร้อนด้วยซ้ำนะครับแต่พอมาวันนี้ช่วงเช้าปุ๊บอากาศนะครับหนาวนะครับลมแรงมากนะครับ ดังนั้นคอกวัวนะครับ ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นหมู นะครับเป็นไก่นะครับ เราก็ต้องมาสังเกตดูแล้วนะครับสุขภาพของ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับโดยการอาจจะ ใช้นะครับอาจจะมี ที่กำบังนะครับอาจจะใช้ผ้ายางนะครับ มากันนะครับมากั้นไว้นะครับตรงไหนที่ลมมันพัด นะครับพัดเข้ามานะครับเราอาจจะกั้นไว้มันก็จะช่วย ในเรื่องของลมนะครับที่จะเข้ามาทำให้วัวของเราก็อบอุ่นนะครับ ไม่หนาวจนเกินไป อ่า เพราะว่ามันก็จะมีโรค ตามมานะครับถ้าอากาศมันหนาวติดต่อกัน อย่างเช่นพวกคอบวมนะครับพวกนี้นะครับ อาจจะมีไข้คอบวมนะครับซึ่งก็ เป็นโรคที่ทำให้วัวตายได้ใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะมีการก่อไฟสุมไฟแต่ต้องระวังเรื่อง ไฟไหม้นะครับอันตรายนะครับเพราะว่าฟาง เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ ก็แต่ถ้าเป็นหวัดเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับวัวเรามันก็หายได้นะครับ อาจจะมีจามนะครับมีน้ำมูกนิดๆหน่อยๆอ่าเดี๋ยวก็หายเองได้นะครับพวกนี้แต่ถ้าซึมจนไม่กิน แบบนี้เราก็ต้องดูแลนะครับว่า จะให้ยาไหมนะครับเราต้องดูด้วยนะครับ นี่นะครับในส่วนของผมก็จะมีนะครับเห็นไหมครับผ้ายางผมก็จะกั้นไว้ตรง ที่ลมเข้ามานะครับ ดังนั้น แล้วก็อีกอย่าง ผมจะกั้นคอกด้วยปูนนะครับเหมือนที่เคย ลงไว้ก่อนหน้านี้ก็คือรอบๆนี่ผมจะก่ออิฐบล็อกขึ้นมาเกือบสองก้อนนะครับ เพื่อที่จะกันนะครับ มูลวัวไม่ให้ไหลเข้าหากันแล้วก็กันลมเนี่ยอย่างนี้นะครับกันลม ช่วงหน้าหนาวนะครับลมแรงๆนะครับเขาก็ได้ นอนนะครับแล้วก็นอนต่ำลงนะครับลมมันก็จะไม่โดนตัวเขาเต็มๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมี กำแพงกั้นนะครับเนี่ยลมก็จะไม่พัดมานะครับ เนี่ยนะครับก็จะมี สันไทยนะครับด้านนี้ก็จะกันไว้ ครับก็มันก็จะช่วยนะครับ ช่วยให้วัวนะครับ แต่ได้จริงวัวเขาชอบอากาศแบบนี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ อ่า อากาศเย็นๆนะครับจากที่เคยเลี้ยงวัว นะครับวัวเขาจะออกมานอนอ่าตากนะครับ ตากข้างนอกนะครับ ที่เคยสังเกตนะครับ อ่าก็ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเขาไม่ชอบร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ กินฟางนะครับกินฟาง ตัวไหนที่ท้องเราก็จะให้อาหารข้นก่อนนะครับคนละถ้วย แล้วก็ตามด้วยฟางนะครับนี่นะครับเนี่ยก็ท้องใกล้คลอดแล้ว คลอดกำหนดคลอดยี่สิบห้ากุมภานะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวค่อยมารอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะ ส่งลูกสวยไหมจะได้ตัว เมียไหมนะครับ อันนี้ก็ท้องนะครับ ก็จะไล่ๆเลี่ยๆกันนะครับคลอดไล่ๆเลี่ยๆกันไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กินฟางนะครับอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เนี่ยนะครับก็มาพูดถึงนะครับช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับก็สังเกตวัวเรานะครับถ้าเป็นไม่มากก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็หายเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่ามันซึมไหมนะครับมัน มีอาการหนักไหมส่วนวัวท้อง วัวท้องเนี่ยอย่างตัวนี้ก็มีน้ำมูกนิดหน่อยแต่ก็เขาก็กินอาหารปกตินะครับเราก็ไม่ซีเรียส นะครับไม่ซีเรียสอะไรนะครับกินอาหารได้ปกติ ไอก็นานๆที่จะไอครั้งหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็หายเองได้นะครับเหมือนเราเป็นหวัดนะครับเชื้อไวรัสหายเองได้นะครับ บรรยากาศนะครับที่คอกวัวนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับเพียงแต่ว่าลมมันแรงนะครับ ลมแรงก็ มันก็เลยรู้สึกหนาวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เย็นมากมายนะครับ ก็บรรยากาศนะครับกิน ฟางนะครับ ช่วงเย็นนะครับประมาณทุ่มหนึ่ง เราก็ต้องสำรวจวัวนะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับ ส่วนท่านใดที่จุดไฟก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันไฟไหม้อันตรายนะครับ หรือท่านใดที่เก็บ ฟางไว้ใกล้กับ คอกวัวหรือ มีไฟ ที่ต่อเข้ามาในฟางเงี้ยมันก็อันตรายนะครับมันลัดวงจรก็ไฟไหม้ได้นะครับเพราะว่าเพิ่ง มีล่าสุดนะครับแถวตำบลจารพัตก็มี ไฟไหม้ ที่โรงเก็บฟางนะครับ ยังดีที่วัวมันหลุดออกมาได้นะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับบรรยากาศนะครับที่ พี แอน ซี นะครับฟาร์มวัวบรามัน สวนครูตับนะครับกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดต เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนะครับของพี่น้องเกษตรกรนะครับตำบล ใกล้เคียงนะครับ ว่าเขามีวิธีเลี้ยงยังไงนะครับมีหลักการยังไง มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับท่านใดที่ รับชมอยู่แล้วติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากมายนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผลเจริญการเกษตรด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับดูสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับ ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ